Hollywood Game Night Thailand น้ำยาบ้วนปากซอลส์คอยและตรีพลา ดีน่านมถั่วเหลือง สูตรผสมงาดำ2 เท่า โตโยต้าโคโรราคลอส บริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
เพราะไม่มีใครสื่อเมื่อเธอเล่าจะ เพราะไม่มีใครสื่อเมื่อเธอเล่าจะ เพราะไม่มีใครสื่อเมื่อเธอเล่าจะ
กลับมาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับ ขอบคุณนะครับพี่ปูแบล็คเฮดครับ คุณไทยธนาวุฒิและมิวสิกวิดีโอนะครับ โดยคุณโจ๊กโซคู เปิดกันมาก็ฮากันเลยครับ ดูแลความสามารถของพวกเขา วันนี้เราอยู่ในธีมเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะฮะการแข่งขันเหล่านี้เราทำเพื่อคนทางบ้าน2ท่านนี้ ในการที่จะแข่งขันเพื่อได้คะแนนสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงเงินรางวัล 100,000 บาท และเกมต่อไปนี้ครับไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับจิตรกรจิ๋ว วิธีการง่ายๆ ผมจะเชิญมา2คนมายืนอยู่ตรงนี้ และผมจะให้ทีมงานผมเปิดภาพนี้ ภาพนี้มันคืองานศิลปะของเด็กอายุ 5-7 ขวบ วาดรูปคนดังในวงการของเรา แล้วคุณเห็นปุ๊บคุณรู้คุณกดและตอบ ถ้าคุณยังไม่รู้อีก ไปสักพักหนึ่งผมจะให้คำใบ้แรก ยังไม่ได้อีกให้คำใบ้ที่สองยังไม่ได้อีกเปลี่ยนช่องเลย เปลี่ยนช่องเลย
มันต้องมีวิธีฮะ
มันต้องมีวิธีคำใบ้ที่สองปุ๊บคุณจะรู้แล้วคุณกดใครตอบก่อนได้คะแนนก่อนข้อละ2คะแนนครับ คู่แรกของเรานี่เราต้องเอาระดับเซียนในการมันต้องมีจิตวิญญาณอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นต้องเป็นคุณโจ๊กโซคูและคุณคิมครับ เชิญทั้งสองมายืนที่แท่นของท่าน เอาละครับ นี่แอร์ที่บ้านกูก็เย็นมากมึงก็พัดอยู่นั่นนะ
แกเกอร์
มันเป็นสไตล์มันเป็นท่านะครับ อ่านชื่อน้องก่อน ภาพวาดจากน้องโชคดีอายุ6 ขวบ พร้อมไหมพร้อมแล้วมาดูครับว่าเขาวาดรูปใครเปิดภาพ กด ว
ก๊อฟ Fucking Hero
ก็ Fucking Hero ใช่หรือเปล่ากรรมการ
ถึงแม้ว่า
สุดยอด ไหนอธิบาย
แขนอาจจะยาวไปนิดนึง แต่ว่าทรงหนวดแล้วยังใช่อยู่
คิดว่าทรงหนวดและศีรษะนี่น่าจะใช่คุณก๊อฟแน่นอน
ใช่
ถึงแม้ว่าแขนเนี่ยไม่มีกระดูกเลย นะทางนี้เอาไปก่อน2คะแนนเชิญกลับที่ครับ เป็นไงเด็กอายุ6ขวบน้องโชคดีนี่จับ character ของคุณก๊อฟ Fucking Hero ได้ชัดเจนมาก
วาดสวยนะ
วาดสวยเลยนะ คู่ต่อไปของเราครับขอเรียนเชิญคุณปูแบล็คเฮดและคุณนิวครับ
อีกแล้วเหรอ เหมือนจะแพ้ทาง
เหมือนจะแพ้ทางแต่ตะกี้วาดชัดมากดูรู้เลยบอกว่ามีแต่คนดังเท่านั้นคนต่อไปนี้ก็คือเป็นภาพวาดจากน้องลาวาอายุ5ขวบครับ เอาละ5ขวบนี่ทักษะอาจจะไม่แน่นเท่า6ขวบเราไม่รู้ภาพจะออกมาเป็นยังไงไปดูกันครับเปิดภาพ กดแล้วครับ คุณนิวกดก่อน ใคร
พี่เอสุภชัยค่ะ
คุณเอสุภชัยใช่หรือเปล่ากรรมการ
ใช่ใช่กระเป๋า
เอ้ย ดูจากตรงไหน
ตรงนี้ ทรงผม
ทรงผมก็มี
กับกระเป๋า
ทรงผมและกระเป๋า
แต่ตัวไม่บอกอะไรเลย
ที่เหลืออยู่
ตัวและใบหน้าไม่บอกอะไรเลย
ปูรู้ป่ะ
รู้ครับแต่ดูทรงจะหายใจไม่ออกนะครับเนี่ย
พี่เอไปทำจมูกมา ทำจมูกหายก็เลยยังไม่ได้ใส่จมูกนะครับเอาไปก่อน2คะแนน
ก็คือตัวเลโก้เลย
นี่หมายความว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเป็นจิตรกรจริงๆเพราะว่าสามารถจับ character ได้แต่ละคนที่อยู่ในวงการบันเทิงของเราจะมี character ที่ชัดเจน อันต่อไปครับ คู่ต่อไปนี้ต้องเป็นคุณลูกหว้า เจอกับอภิมหาไทยธนาวุฒิ
อีกแล้วเหรอคะ
ถูกใจ
คนคนนี้จะตอบว่าเป็นใคร เดี๋ยวคุณมาดูกันเชิญครับทั้งคู่
ไม่ถนัดเลยอ่ะ
อันนี้คุณได้ง่ายแล้วเพราะผู้วาดก็คือน้องสไปร์อายุ7ขวบ ต้องมีความชัดเจนอย่างแน่นอนครับว่าเขาคือใครพร้อมแล้วเปิดภาพครับ คนนี้คือใครรู้แล้วกดเลย1 2 3ฟรับ พี่แอด อ้าว ไฟไม่ติดครับคุณลูกว่าครับ
พี่แอดคาราบาวค่ะ
พูดเป็นต่อ
พูดเป็นต่อใช่
แต่ว่าถือกีตา
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ถ้าเกิดเป็นอู๊ดเป็นต่อขึ้นมานะ จะฮามากๆกรรมการครับคุณแอดคาราบาวหรือเปล่าครับ ถูกต้อง เอาไป2คะแนนเปิดมารู้เลยนะ
รู้เลยครับรู้เลยครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณกลับที่ครับคุณไม่ได้ฮะมือคุณไวไม่พอ เอาละผ่านไปแล้วนะครับ3รูปจากจิตรกรของเราต่อจากนี้ไปหัวหน้าทีมปะทะกันเองบ้างนะครับเชิญคุณโน้ตและคุณหวีครับเชิญ รูปต่อไปนี้จิตรกรจิ๋วของเราก็คือน้องการ์ตูน อายุ6 ขวบครับ จะเป็นใครกันแน่พร้อมแล้ว เปิดภาพครับ
เฮ้ย เอาสิ
เฮ้ยโอ้ my gosh โอ้
เอาแล้วหัวหน้าทีมเจอของยากครับ
โอ้ อะไรวะ
ถ้าหมดเวลาปุ๊บผมจะมีคำใบ้ให้ตอนนี้คุณยังดูไม่ออกเหรอเขาคือใคร กดแล้วลองตอบดูก็ได้ครับหมดเวลาฮะ เตรียมตัวให้ดีคำใบ้แรกผมอ่านไปเรื่อยพอคุณกดปุ๊บผมจะหยุดอ่านทันทีนะครับ คำใบ้ที่หนึ่งของเรา ลิเกเงินล้าน กดแล้วครับคุณวีใครครับ
พี่ชัยยามิตรชัย
ชัยยามิตรชัย ชัยยามิตรชัยกรรมการว่าไงใช่หรือเปล่า ถูกนะ
งงอยู่เนี่ย ไม่ตอนแรก
มันใช่ตรงไหนวะ
เฮ้ยอันฮะ
ก็ลำไงลำเขาลำ
ใช้แค่คำใบ้ก็ได้ครับ
คุณวิเคราะห์หน่อยครับว่าภาพวาดอันนี้ของน้องการ์ตูนอายุ6 ขวบได้ตีแผ่ชุดลิเกในยุค 2020 นะครับไม่มีดอกไม่มีอะไรเลย มีคุมอยู่ข้างบนตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดปิดแค่นี้นี่ผมนึกว่า ภูเขาทองนะ พอลงมาอ๋อชัยยามิตรชัยจริงๆด้วยอ่ะเอาไป2คะแนน อันต่อไปมาจากน้องป๊อปปี้อายุ7 ขวบครับอันนี้หัวหน้าทีมจะเป็นคนเลือกว่าดาราคู่ไหนเจอกันเอาเลยครับคุณวีจะส่งใครมาครับ
ส่งสองคนไปแล้วส่งแม่ต่อไปเลย
คุณแม่คิมครับเชิญฝั่งนี้คุณแม่คิมก็ส่งมาคุณจะส่งใครครับ
พี่ไทย
นี่ไง สองคนนี้ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้วครับคุณไทยธนาวุฒิกับคุณคิมครับพร้อม คนที่อยู่ในรูปนี้คือใครพร้อมแล้วเปิดภาพครับ กดแล้วฮะ
อะไรอ่ะ
คุณคิมกดก่อนเลยแล้วรู้เลยฮะตอบไปเลยฮะว่าใคร
ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ
ลิซ่าแบล็คพิงค์ ใช่หรือเปล่าอยู่ดีมาไม่ใช่เซเลอร์มูนเลยหัวเหลืองขนาดนี้
ไม่ใช่
ลิซ่าแบล็คพิงค์ใช่หรือเปล่ากรรมการ ถูกนะ
ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
ลิซ่าแบล็คพิงค์
คุณรู้จักไหม
ไม่รู้จักเลย ถ้าผมทายเจนนิเฟอร์คิม
คุณคิดว่านี่
20 ปีที่แล้วแต่งตัวอย่างนี้ร้องเพลง
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วนี่แรงบันดาลใจของแบล็คพิงค์อยู่ที่นี่เหรอเนี่ย
อย่าฉุดน้องลงที่ต่ำน้องมาอยู่สูงแล้วอย่าฉุดน้องลงที่ต่ำ
ทางนี้ได้ไป2คะแนน และตัวจี๊ดคู่สุดท้ายที่ต้องห้ามซ้ำเดิมครับหัวหน้าทีมเลือกใครครับ
พี่โจ๊กค่ะ
พี่โจ๊กโซคูครับคุณโจ๊กโซคูฝั่งนี้ส่งโจ๊กคุณวีเอาไง
พี่นิวแน่นอน
คุณนิวครับเชิญครับคุณนิวนี่สร้างศักราชใหม่ของรายการของเรา
แต่เขา in trend ไงเขาเห็นเขาจำได้
แล้วเดี๋ยวให้พวกเราช่วยกันคิดไม่รู้
รูปนี้วาดโดยน้องแอปเปิลอายุ6 ขวบครับจะเป็นใครกันหนอในรูปนี้พร้อมแล้วเปิดภาพครับ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
โอ้โหง่ายเลย
ใช่เหรอ ฮะเร็ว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 
กดแล้วครับ
มันแพงอ่ะมันแพงอ่ะต้นไม้แพง
ห้ามช่วยห้ามช่วย
อย่าย่า อย่าย่า
คุณนิวตอบมาแล้วนะครับว่ายาย่าตูเล่นะฮะยาย่าตูเล่นะฮะ ไม่ใช่ยาย่าตูเล่นะ
ไม่ใช่ต้นไม้
อ๋อมีต้นไม้ ผู้หญิงคนนี้คือทำให้ต้นไม้แพงอ่ะยาย่าหรือเปล่าครับ ถูกต้อง ยาย่ารัสยานะครับผม ได้ไปเรียบร้อยแล้วจากตรงนี้ที่แข่งขันกันไปนะครับตอนนี้ทีมคุณวีนำไปอีกนะครับ23-13สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้ผมมีของดีของมงคลมาแนะนำกันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพรนั่นเองนะครับผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าดีมากๆนะครับโดยโครงการนี้หนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยมูลนิธิ Miracle of Life จัดสร้างเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพรพุทธคุณของหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะครับคือเมตตามหานิยมและก็เป็นมงคลสำหรับคนที่ค้าขายด้วยนะครับความพิเศษคือเข้าพิธีพุทธภิเษกในพระอุโบสถณวัดโสธรวรารามวรวิหารที่สำคัญด้านหลังของเหรียญสลักนามสกุลมี3แบบให้เลือกแบบที่1ชุดประจำตระกูลมี8เหรียญด้วยกันนะครับเหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยา1เหรียญเหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยาสีประจำวัน7วัน7สีนะครับสลักนามสกุลด้านหลังด้วยทุกเหรียญเลยนะครับชุดนี้ 3,990 บาท หรือถ้าเกิดว่าไม่ซื้อเป็นชุดเป็นองค์ก็ได้นะครับ เหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยา 1 องค์ราคา 499 บาท เหรียญเนื้อทองแดงมันปู 1 องค์ราคา 299 บาทนะครับ ถ้าสนใจอยากจะบริจาคให้กับโครงการนี้ หรือสนใจที่จะสั่งจองนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพร สั่งได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วมอบให้กับโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในมูลนิธิ Miracle of Life นะครับ งานนี้ได้ทั้งความสิริมงคลด้วยและยังได้ทำบุญด้วยนะครับ สั่งจองกันเข้ามาได้เลย และเดี๋ยวพวกคุณอยู่ตรงนี้ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวมีข่าวดีมาให้
อย่าบอกนะ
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 อยู่ต่อไปเรื่อยๆอ่ะเกมต่อไปของเรา ต่อตาตั้งไปพักที่เคาน์เตอร์บาร์เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวเชิญครับ
สำหรับเกมจิตรกรจิ๋วนะคะ ต้องขอบคุณพี่โจ๊กมาก ๆ เลย เพราะว่าเปิดภาพมาทันใดนะคะ พี่โจ๊กตอบได้ทันทีเลย God fucking hero นะคะ ยังไงก็ ถึงจะยังไม่ชนะในเกมนี้นะ แต่ไม่ยอมแพ้แน่ ๆ วี